ในที่สุดก็ตัดสินใจหาฤกษ์ดีเพื่อประกอบพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการแล้วในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อแห่งช่องเจ็ดสี บูมกิตก้อง และสาวสุดเซ็กซี่ กีฟ ดราภดา หลังจากที่ฝ่ายชายได้ให้ผู้ใหญ่ไปทำพิธีสู่ขอแฟนสาวเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าคู่นี้เป็นคู่รักที่รักกันมานานมากและแน่นอนว่าความหวานตลอด สิบเอ็ด ปีไม่เคยลดลงเลยล่าสุด เจ้าบ่าวลงภาพแต่งงานกับสาวกีฟพร้อมแคปชั่นว่า เจ้าสาวของผม แอท กิฟดราบดาเอส หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก วันแต่งงานของเรา คนบันเทิงและเพื่อนที่เคยร่วมงานได้เข้ามาร่วมยินดีแน่นกับข่าวดีครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนต่างก็คอยลุ้นกันมานานหลังจากทั้งคู่พบรักและดูแลกันมาหลายปีแล้ว โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความรักของญาติผู้ใหญ่และคนภายในครอบครัวของทั้งสองฝ่าย สำหรับวันนี้เราก็ขอนำภาพบรรยากาศงานแต่งงานที่น่ารักมาฝากแฟนคลับของทั้งคู่